ตัวอย่าง episode 3เริ่ม จ่าแสนดี นายตำรวจหนุ่มผู้มีความสามารถ อ่ะเดี๋ยวนะ ตำรวจไทยสมัยก่อนแต่งตัวอย่างเหรอ มึงแต่งได้ก็แต่งไป มึงแต่งไม่ได้ก็อย่าแต่ง เปิดตัวตัวละครใหม่ สวัสดีครับทุกคน ผมกำนันมาร์กนะครับ นี่คือการเปิดตัวของรถไฟแล้วนะครับ ที่ใช้ในปีพศนี้ เย้ดีจังเลยเย้ประเทศเราเจริญแล้ว เย้ไอ้หนุ่มตีนเปล่าฟิล์มจงเป็นผู้มีความสามารถ แต่สื่อในสัจธรรม แล้วก็จ่าเตโช หนุ่มแม่นปืน ไม่แน่นะ คนร้ายที่เราอาจตามจับอยู่ มันอาจจะไม่ใช่คน คดีสุดยากจะแก้ไข ถ้าคุณเลือกอยู่ข้างผม คุณจะมีเงินใช้ไปต่อชีวิต แต่คุณตายไปเงินเพื่อนก็คุณใช้ก็คุณก็ใช้ไม่หมดหรอก แล้วกูจะเลือกอะไรดีล่ะ จ่าแสน เร็วๆนี้ใน YouTube